วันนี้ต้มแชมพูอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ จะให้ดูความเหนียวหนึบของใบหมี่นะคะ ใบหมี่เอามาขยี้เองนะ เหมือนย่านางนะคะ ใช้ประมาณ 10 ถึง 20 ใบ ถ้าใบเล็กก็ 20 ใบ ถ้าใบใหญ่ก็ 10 ใบนะคะ นี่ เอามาขยี้ใส่น้ำเนี่ยค่ะ สีของใบหมี่มันจะเหนียวข้นนะทุกคน และในนี้สมุนไพร ไปค้นหานะคะ ในช่องแดงนะ วิธีการทำแชมพูแปดเซียนนะ อันนั้นคือช่องของเล็กเอง แชมพูแปดเซียน ทำไมต้องแปดเซียน เพราะว่าอย่างต่ำสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปแปดอย่างค่ะ อะไรที่ดีต่อเส้นผมใส่ได้หมดนะคะ ดอกชบาก็ใส่ได้ มีอัญชัน มีอัญชันเตยหอม ตะไคร้นะทุกคน ใบฝรั่งนี่ดี ดอกชบา ปลูกชบาไว้เลยนะคะ ชบามีสารที่ช่วยบำรุงเส้นผมให้สลวยสวยนะคะ แล้วก็ตะไคร้เนี่ยทำให้ดกดำ ใบตำลึงใส่อย่างต่ำๆ ของเล็กน่ะ เรียกแปดเซียนจริงๆ ถ้าเรามีสมุนไพรเยอะเราก็ใส่เยอะ ใบบัวบก ใบบัวบก ประคำดีควายนะคะ ทองพันชั่ง เนียมหอมเนาะ ที่ขาดไม่ได้อัญชัน อัญชันและว่านหางจระเข้ค่ะทุกคน อันนี้คือน้ำที่สีที่ได้เนี่ยคือสีของใบหมี่ก่อนนะคะ สักพักหนึ่งเราต้มเราเคี่ยวเนี่ยคือสีของอัญชันก็จะออกแบบคือน้ำเงินดำๆม่วงๆเลยเนาะ อันนี้คือสมุนไพรแปดเซียนนะคะ เอาไปต้มทำเอง เมื่อกี้มีคนใต้โทรมานะคะ บอกสูตรนี้ดีมาก ดีจริงๆ โทรมาขอบคุณเล็กนะคะ โทรมาแบบขอบใจน้องมากเลย ขอบคุณน้องมากๆเลย ที่บอกสูตรนี้นะ คือหลังจากนี้นะคะ ก็มีคนอยากได้ทองพันชั่ง เดี๋ยวเล็กจะชำไว้ให้นะ แล้วก็ถ้าใครมีเนียมหอมใส่เข้าไปเลย เตยหอมนะคะ กลิ่นมันจะหอมมาก แล้วก็ตะไคร้หอมนะทุกคน คนที่ใช้แบบชอบสูตรสมุนไพรจริงๆอ่ะ คือเขาจะไม่ใส่น้ำหอมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสูตร คลิกเข้าไปดูสูตรในการทำนะคะ วิธีทำแชมพูแปดเซียนจ้ะทุกคน เล็กมาถ่ายให้ดู อันนี้คือเล็กจะเคี่ยวและต้มนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดนะ สมุนไพรเราไม่มีแบบยาไล่แมลงโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อัญชันเนี่ยเราใส่เยอะมาก ที่เห็นนี่คือเยอะจริงๆนะทุกคน อันนี้เก็บสดนะคะ แบบตากแห้งก็ใช้ได้ค่ะ ดีเหมือนกัน อันนี้คือใบเตยหอม มีใบหม่อน มีใบฝรั่งนะคะ ตะไคร้หอม ตะไคร้นี่สำคัญ แล้วก็ตำลึงก็สำคัญค่ะ บำรุงผมเนาะ โอเค หลังจากนี้เราก็จะต้มไปจนกว่าจะเดือด พอเดือดปุดปุดปุด เดือดแบบเดือดจัดๆแล้วนะคะ เราก็ผ่อนไฟลงต้มต่อประมาณ 5-10 นาทีนะ ทุกคนก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าความร้อนจะดึงเอาสารต่างๆ ที่อยู่ในสมุนไพรที่ดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะของเราอะ คือออกมานะคะ เราจะเอาไปทำแชมพูสมุนไพรแปดเซียนเนาะ โอเค นี่ค่ะ ดีมากๆเลย แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับทองพันชั่ง เดี๋ยวเล็กจะทำให้ทองพันชั่งช่วยในเรื่องหนังศีรษะเป็นแผลพวกแบคทีเรียชันตุ คันอะไรแบบนี้นะทุกคน นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่านหางจระเข้ตัวนั้นก็ช่วยทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ สะอาดแล้วก็ไม่คัน ไม่เป็นแผลเนาะ ไม่แพ้นะคะ โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า